สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนกะสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งความคึกคักของนักท่องเที่ยวของเมืองไทยคือเก่าพี่น้องจ้านะคะ ตอนนี้ภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือความเป็นระเบียบพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบโดยมีคนไทยเป็นแม่แบบนะคะ แล้วก็เขาก็สิเฮ็ดตาม อันนี้มาเข้าแถวเข้าคิวที่จะรอเข้าวัดพระแก้วนะคะ นี่คือความคึกคักของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยพี่น้องจ๋า เบิ่งเอาเด้อว่าคึกคักหลายปานใด แน่นเอียดเลยพี่น้อง แน่นจักสิแน่นแบบใดล่ะพี่น้องนะคะ ไหลตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า แทบไม่ต้องเดินเลยนะคะ ความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวนะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่มีข่าวนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าประเทศจีนกับประเทศไทยพี่น้องคะ ประเทศจีนกับประเทศไทยนะคะ รัฐบาลได้จับมือกันยกเว้นวีซ่าการท่องเที่ยวสำหรับประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะ ฟรีนะคะ อย่างถาวรนะคะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2024 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนกับคนไทยนะคะพี่น้อง ที่ว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ จีนมาไทยก็วีซ่าฟรีนะคะ ไทยไปจีนกะวีซ่าฟรีพี่น้องจ๋านะคะ อันนี้เป็นข่าวดีมากๆ เลยนะคะ สำหรับอันคนลาวเฮากะแหงนหน้าเบิ่งเครื่องบินต่อไปพี่น้องนะคะ สำหรับกรณีนี้นะคะ ก็มีนะคะ ก็ได้มีผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวลาว ผู้บ่าวลาวแบบอก แบบเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ อัดอั้นตันใจนะคะ ออกมาแขวะพี่น้อง ออกมาเม้นแขวะคนไทยว่า บัดไทยยกเว้นวีซ่าแก่จีนเพื่อดึงดูดคนจีนมาเที่ยวมาอยู่ไทย และอ้างว่าเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนมาไทยให้มากขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ลาวไม่ถึงขั้นยกเว้นวีซ่าสักครั้ง แต่กลับโจมตีว่าจีนยึดครองลาวแล้ว ลาวเป็นมณฑลหนึ่งของจีน คนอื่นเฮ็ดอิหยังกะผิดเบิด ตัวเองเฮ็ดอิหยังกะถูกเบิด อันนี้ก็คือคอมเมนต์ของนะคะ คอมเมนต์ของหนุ่มลาวนะคะ มาคอมเมนต์แขวะคนไทยนะคะ ต่างๆ ว่า คนไทยน่ะยกเว้นวีซ่าให้จีนนะคะ ถาวร แต่ว่าตัวเองทำอะไรได้หมด คนลาวทำอะไรก็ผิดว่าซั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นความอัดอั้นตันใจที่หนุ่มลาวคนนี้นะคะ สำหรับเม้นต์นี้นะคะ สาวฝนคิดว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่แยกแยะเนาะ มีความรู้สึกว่าสาวฝนเนี่ยเป็นคนลาวนำกัน สาวฝนก็มองว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยแยกแยะเท่าไหร่นะคะ คนจีนนะคะ คนจีนที่เขามาลาวอ่ะ เขามาทำอะไรนะคะ เขามาทำธุรกิจอะไร เฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจเนาะว่าคนลาวอ่ะที่เขามาอยู่จีนเนี่ย เขามาทำธุรกิจอะไร ธุรกิจของเขาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ที่คนจีนที่เขาหลั่งไหลเข้ามาในไทยเนี่ย เขามาทำอะไรนะคะ มันแตกต่างกันเด้ จุดประสงค์อะ จุดประสงค์ที่เขาเข้ามาในไทยกับเข้ามาในลาวน่ะมันแตกต่างกัน ถึงเขาจะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยนะคะ แต่เขาก็อยู่ในการควบคุม ภายใต้การควบคุมของคนไทย รัฐบาลไทยนะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรตามใจเหมือนทำที่บ้านเรานะคะ แล้วส่วนมากคนจีนที่เข้ามาในไทยเนี่ย เขาก็เข้ามาท่องเที่ยวนะคะ อย่างภาพที่สาวฝนเอามาให้เห็นอันแรกนะคะ เขามาท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวจากจีนเยอะมากนะคะ หลายอีหลีพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเป็นจีนอย่างเดียวนะคะ ที่นิยมมาเที่ยวประเทศไทย ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ประเทศจีนนะคะ ประเทศทางยุโรปก็มาเยอะนะคะ ที่เขามา ที่เขาชอบเมืองไทยเพราะอีหยัง เพราะว่าเขาชื่นชอบวัฒนธรรมไทยนะคะ ชื่นชอบคนไทย และที่สำคัญนะคะ มันสะดวกสบายทุกอย่างนะคะพี่น้อง สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ ดูหนทาง บ่ว่าสิไปไสมาไสก็สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นทางรถ ทางเรือ ทางอากาศ สะดวกสบายเบิด อาหารการกินก็สะดวกสบายนะคะ ประเทศไทยมีของกินตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้องนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับต่างชาติ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ จากภาพนะคะที่สาวฝนเอามาให้เบิ่งนะพี่น้องนะคะ หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ หลายขนาด หลายอีหลีนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยเข้ามาใน ที่มาเที่ยวไทยนะคะ หลายคนบอกว่าเคยมาแล้วหลายครั้งนะคะ เคยมาเที่ยวประเทศไทยแล้วหลายครั้ง เคยมาแล้วก็อยากจะมาอีกนะคะ มาไม่เบื่อเลย เมืองไทยมีทุกอย่าง โดยเฉพาะคนไทยนะคะ โดยเฉพาะคนไทยใจดีมากนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวแบบว่าการันตีมาเลยว่าคนไทยใจดีมากนะคะ จิตใจดีอีหลีนะคะ สาวฝนก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นมนุษย์อะ เป็นมนุษย์ที่เอื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหลายอีหลีพี่น้องนะคะ สำหรับเพื่อนร่วมโลกแล้ว คนไทยเนี่ยดีที่สุดนะคะ ผู้ใดที่ได้คนไทยเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย อย่างประเทศเฮาเนี่ยที่ได้คนไทยเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย คือเป็นความโชคดีของบ้านเฮาที่สุดนะคะ แต่ว่าคนบ้านเราบางกลุ่มน่ะอาจสิมองบ่เห็นจุดๆนี้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือคนไทยนะคะ คนไทยเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ มันเป็นหน้าตาแล้วก็เป็นภาพพจน์ที่ดีของประเทศเลยนะคะ แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบนะคะ ชอบมาติดอกติดใจหลงเสน่ห์ประเทศไทยนะคะ สถานที่นะคะ สถานที่บางสถานที่นะคะ โดยเฉพาะสถานที่ที่สำคัญนะคะ เช่นวัดจั่งซี้นะคะ เช่นวัดดังๆ อย่างเช่นวัดพระแก้วนี่พี่น้องนะคะ ก็เสียค่าบัตรเข้าเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ไม่ได้เข้าฟรีๆ นะ สำหรับชาวต่างชาตินะคะ ไม่ได้เข้าไปฟรีๆ นะคะ เสียค่าเข้า แต่ขนาดเสียค่าเข้าเนี่ย เสียค่าเข้าไปชมนะ ก็ยังหลายขนาดนี้พี่น้อง เบิ่งคนที่เข้าไปในวัดพระแก้วพี่น้อง นักท่องเที่ยวอ่ะที่เข้าไปในวัดพระแก้วอ่ะ เยอะมากนะคะ นี่คือเสียค่าบัตรเข้ามานะคะ แพงด้วยนะ ไม่ใช่ถูกๆ นะ แพงนะ 500 เด้บะพี่น้อง 500 บาทนะ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยฟรี แต่แพงแค่ไหนเขาก็ยอมจ่ายพี่น้องจ๋า เขาก็ยอมจ่าย เพราะว่าเขาชื่นชอบนะคะ เขาชื่นชอบมาก เขาต้องการที่จะไปเที่ยวนะคะ ทีนี้พี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งคอมเมนต์ เฮามาเบิ่งคอมเมนต์ของคนลาวนะคะ ของคนลาวที่ได้ข่าวว่าจีนยกวีซ่าถาวรนะคะ ฟรีถาวรให้กับประเทศไทยนะคะ คอมเมนต์แรกพี่น้อง คอมเมนต์แรกบอกว่า จีนทำแบบนี้เหมือนกับตบหน้าลาว ไม่ให้เกียรติลาวเลยสักนิด จีนเข้ามาลงทุนในลาวก็ได้รับอภิสิทธิ์เหนือชาติอื่น หรือแม้กระทั่งลาวเองด้วยซ้ำ ขอถามเหตุผลทำไมจีนไม่ยกเว้นวีซ่าให้ลาว คอมเมนต์ต่อมา ทุกวันนี้จีนกับไทยก็ขนส่งสินค้าข้ามหัวลาวยังไม่พอ จะมาขนส่งนักท่องเที่ยวข้ามหัวลาวอีก ขอถามจีนดังๆ รถไฟลาวจีนสร้างมาเพื่ออะไร เพื่อลาวกับจีนหรือเพื่อไทยกับจีน คอมเมนต์ต่อมา ไหนบอกว่าลาวกับจีนเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์ มีอะไรต้องแบ่งปัน คิดถึงลาวก่อนเป็นอันดับแรก จีนทำอย่างนี้เหมือนไม่เห็นหัวลาว ยกเว้นวีซ่าไทยแต่ไม่ยกเว้นลาว มันหมายความว่ายังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความสัมพันธ์ลาวจีน ลาวน่าจะคิดไปเองว่าแนบแน่นกับจีน ส่วนผลประโยชน์แน่นอนเป็นของจีนฝ่ายเดียว ด้านความมั่นคง ถ้ายกเว้นวีซ่า คนลาวจะแห่กันลักลอบเข้าไปทำงานในจีน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลาวต้องกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนาทั้งที่มีรถไฟความเร็วสูง ความจริงจีนน่าจะยกเว้นวีซ่าให้ลาวก่อนไทย เพราะลาวเป็นประเทศเชื่อมต่อระหว่างจีนกับไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสนอแนะรัฐบาลให้ออกกฎหมายสำหรับคนไทยที่จะเข้าประเทศลาวต้องขอวีซ่าก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวไทยใช้ประเทศลาวเป็นทางผ่านเข้าไปเที่ยวประเทศจีน คอมเมนต์ต่อมา นับตั้งแต่ 1 มีนาเป็นต้นไป นักท่องเที่ยวไทยจะเข้าลาวมากขึ้นหลายเท่า แต่แค่เป็นทางผ่านเท่านั้น ไม่ลงแวะเที่ยวในลาวนะ เจอนโยบายยกเว้นวีซ่าจีนไทย ปีท่องเที่ยวลาวตายแน่นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านโยบายเว้นวีซ่าระหว่างจีนและไทย มันจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนและไทยเข้าประเทศลาวมากขึ้น แต่แค่เป็นทางผ่านเท่านั้นนะ นั่งนับจำนวนนักท่องเที่ยวจีนและไทยมือหยิกแน่นะคะ คอมเมนต์ต่อมา น่าจะส่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการไปคุยกับรัฐบาลจีน เพราะก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์เสนอให้รัฐบาลจีนสร้างทางรถไฟสิงคโปร์โดยไม่ผ่านไทย คงจะมีพาวเวอร์พอที่จะคุยกับรัฐบาลจีนได้นะคะ คอมเมนต์ต่อมา ลาวมีชายแดนติดกับจีน แต่ต้องขอวีซ่าเข้าประเทศ ไทยไม่มีชายแดนติดกับจีน แต่ได้รับการยกเว้นวีซ่า จีนลำเอียงเกินไปไหม ทั้งที่ตลอดมาจีนจะผิดหรือจะถูก ลาวก็เข้าข้างจีนเสมอ ต่อมา พาสปอร์ตเข้าประเทศไทยไม่ต้องขอวีซ่า มันบ่งบอกถึงอิทธิพลด้านใดด้านหนึ่งของประเทศต้นทางพาสปอร์ต ยังเป็นการเข้าประเทศจีน พาสปอร์ตนั้นยิ่งจะได้เครดิตมากนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอถามรัฐบาลจีนใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าประเทศไหนจะได้รับการยกเว้นวีซ่า ทำไมไทยได้ยกเว้น แต่ลาวไม่ได้ยกเว้น หรือเพราะว่าตอนนี้ไทยมีผลประโยชน์มากกว่าลาว จีนถึงมองไม่เห็นหัวลาว เฉดหัวทิ้งนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รัฐบาลสลาดส่องใสบอกว่า ลาวเป็นประเทศกำลังพัฒนา นั่นคือคำพูดโกหกหลอกลวง เพราะถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนาจริง จีนคงยกเว้นวีซ่าให้ คงไม่มีประเทศไหนยอมให้ประเทศด้อยพัฒนาเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า อันนี้
ค่ะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะคะ หลังจากนี้ไปสาวฝนคิดว่าลาวบางคนนะคะ คนลาวบางคน หรือหลายคนก็ต้องตาสว่างได้แล้วเนาะ เกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ ว่าประเทศจีนให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด กับใครมากที่สุดเนาะ ก็อย่าทะนงโตไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวฝนก็สิขอลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวฝนแหน่เด้อ สิได้มีกำลังใจนำคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ